สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการ รับมัดจำค่าสินค้าจากลูกค้าและออกเอกสารเงินมัดจำค่ะ ไปที่ระบบการขายนะคะ สังเกตแถบขายและรับเงินค่ะ เลือกใบมัดจำค่ะ กดเพิ่มตรงสัญลักษณ์บวกมุมบนซ้ายมือค่ะ เลือกรหัสลูกค้าค่ะ ทำการเลือกบริษัทที่เราจะทำการออกใบมัดจำนะคะ วันที่เอกสารค่ะ สมมุติเป็นวันที่ สิบ เดือนที่เก้านะคะ เดือนที่ใช้ภาษีเดือนกันยายนค่ะ สังเกตความเรียบร้อยความถูกต้องของชื่อลูกค้านะคะ หมายเหตุนะคะจะใส่เป็น รายละเอียดของการมัดจำนะคะ พอใส่รายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เขียนจำนวนที่ต้องการมัดจำค่ะ ระบบก็จะประมวลผลรวมภาษีมูลค่าเพิ่มให้นะคะ การรับชำระเงินรับเป็นเงินสดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วบันทึกค่ะ พอบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เอกสาร รายงานตามนี้เลยค่ะ ให้กดที่สามจุดด้านหลังค่ะ เลือกคำสั่งพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ เอ่อ เอกสารใบมัดจำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ พิมพ์ส่งให้ลูกค้าค่ะ ขอบคุณค่ะ